จ็คไม่ได้แค่มีพลังแปลก แต่เขามีพลังที่อันตรายพอจะทำให้ทั้งเมืองพังลงได้ ทันทีที่แจ็คยกมือทำเป็นปืน ผู้หญิงตรงหน้าก็กรีดร้องกุมท้องเลือดสาด แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา แต่เรื่องมันไม่จบเท่านั้น เพราะหลังจากนั้นเขาเดินเข้าธนาคารอย่างใจเย็น และยื่นเช็คจำนวนศูนย์ดอลลาร์ให้แคชเชียร์ เธอตกใจจนรีบส่งให้หัวหน้า แต่แจ็คเอ่ยเสียงเรียบว่ามันคือเช็ค ห้าพัน ดอลลาร์ พอเธอมองอีกครั้งตัวเลขก็เปลี่ยนเป็น ห้าพัน จริงๆ เธอขอโทษและรีบถอนเงินให้ แต่ทันทีที่เขาเดินพ้นประตูเช็คใบนั้นกลับกลายเป็นหนังสือพิมพ์เก่าๆ ไม่ทันไรตำรวจก็เริ่มไล่ตามเขา ทว่าในวินาทีนั้นเองพวกตำรวจกลับรู้สึกว่าลมเย็นวูบผ่านหน้า ก่อนที่ภาพพายุหิมะถล่มลงมาปิดถนนจนรถเสียการควบคุมพลิกคว่ำทุกอย่างดูเหมือนเหตุสุดวิสัย ทั้งที่จริงไม่มีหิมะแม้แต่เม็ดเดียว แต่พลังที่ยิ่งใหญ่นี้กลับช่วยอะไรแม่ไม่ได้เลย แจ็คกลับถึงบ้านและพยายามสร้างภาพลวงตาให้แม่ที่ป่วยลุกขึ้นมายิ้มให้เหมือนเดิม ทว่าในเวลาไม่นานภาพนั้นก็สลายหายไปต่อหน้า เขาหลอกโลกได้ทั้งใบ แต่เขากลับหลอกโรคที่กำลังกินชีวิตแม่ไม่ได้